ดูสิ ไอ้คนหลับลึกที่แม้แต่นาฬิกาปลุกก็ยังไม่ตื่นเนี่ย จะทนได้สักกี่น้ำเชียว <laughs> และนี่ก็คือ7วิธีปลุกคนหลับลึก ปลุกแบบปกติ นี่เจ ตื่น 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 ตื่นได้แล้ว ปลุกแบบเสียงดัง ตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่น จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน ตื่นเดี๋ยวนี้เว้ยเฮ้ย ปลุกแบบจักรจี นี่แหละจักรจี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  ปลุกแบบเขย่าตัว ตัวบอกให้ตื่นให้ตื่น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 ปลุกแบบตบ ตื่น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 ปลุกแบบตี โทษทีนะเว้ยไอเจ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 เป็นไงตื่นไหม แม่งเอ้ย